สามคนแห่ ก็คือ ไตรลักษณ์นั่นเองโยมคือลักษณะ ทั้งสามประการที่มีเสมอ เหมือนกันทุกคนทุกชีวิตที่มีลักษณะเสมอเหมือนกันสามอย่างก็คืออนิจจังก็คือความไม่เที่ยงความไม่จีรังยั่งยืนนั่นแหละก็คืออนิจจัง ทุกขังก็คือความทนอยู่ยาก ก็คือไม่คงทนอยู่ในสภาพแบบนั้นไม่ได้อนัตตาคือความเป็นของไม่ใช่ตนไม่สามารถควบคุมได้ครับโยมสามคนแห่จริงแท้พระไตรลักษณ์สมานสมัครเคียงคู่กันแบ่งปันผล อนิจจังไม่เที่ยงแท้แก่เหล่าชนเกิดกี่หนไม่พ้นแน่แก่เจ็บตายนี่ก็คือลักษณะ ของไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตาคือความไม่เที่ยงแท้ของชีวิตของเราเนี่ยโยมเกิดมาใหม่ๆก็ยังเป็นเด็กเนาะโตมาก็เป็นหนุ่มเป็นสาวอีกต่อมาก็เข้าสู่วัยแก่ชราอีกต่อมาก็ต้องตายเนี่ยก็คือนี่ก็คืออนิจจังโยมคือความไม่เที่ยงเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเกิดมาแต่แรกก็เป็นเด็ก ต่อมาก็เป็นหนุ่มเป็นสาวเป็นวัยผู้ใหญ่ แล้วก็เข้าวัยชราเสร็จแล้วก็ไปเข้าสู่วัยแรกแย้มฝาโลงทีนี้ <laughs> นี่ก็คือลักษณะของอนิจจังก็คือความไม่เที่ยงทุกขังก็คือความเป็นทุกข์ความเดือดร้อนที่ไม่สามารถดำรงคงอยู่ได้ในลักษณะแบบนั้นถ้าเรานั่งนานๆโดยไม่ขยับตัวมันก็เป็นทุกข์นะคุณโยม ทุกข์เพราะความปวดความเมื่อย เดินนานๆไม่หยุดก็เหนื่อยก็เป็นทุกข์อีกนะคุณโยมยืน นานๆอีก นอนนานๆก็เป็นทุกข์นะคุณโยมอย่าว่านอนแล้วสบายนะไปถามดูคนป่วยนอนอยู่โรงพยาบาลนอนทั้งวันนั้นลุกไม่ขึ้นเนี่ยมัน สบายไหม นั่นแหละคือความทุกข์คุณโยม เพราะฉะนั้นในลักษณะอิริยาบถทั้งสี่อย่างก็คือยืนเดินนั่งนอนต้องมีการสมดุลกันนะคุณโยม ยืนเดินนั่งนอนทั้งสี่อย่างนี้ต้องสมดุลกันอย่าให้อย่างใดอย่างหนึ่งมากเกินไปนั่งมากเกินไปก็เป็นทุกข์ยืนมากเกินไปก็เป็นทุกข์เดินมากเกินไปก็เป็นทุกข์นอนมากเกินไปก็เป็นทุกข์นะคุณโยมอนัตตาคือความเป็นของไม่ใช่ตน ไม่สามารถควบคุมได้นะคุณโยมเช่นร่างกายของเรานี่เราไม่สามารถสั่งได้นะคุณโยม มีใครสั่งให้หัวใจเราหยุดเต้นได้บ้างโยม <laughs> มีใครสั่งให้ตัวเราไม่แก่ได้ไหมโยมสั่งให้ไม่เจ็บได้ไหมสั่งให้ไม่ตายได้ไหมโยม นี่แหละคืออนัตตาก็คืออยู่เหนือการควบคุมนะโยมคือไม่สามารถควบคุมได้สั่งไม่ให้แก่ก็สั่งไม่ได้สั่งไม่ให้เจ็บก็สั่งไม่ได้สั่งไม่ให้ตายก็ไม่ได้ ลักษณะของอนัตตาก็คือบอกไม่อย่าว่าไม่ฟังสั่งไม่เชื่อคือมันไม่สนใจเราหรอกเราอยากจะอยู่เป็นสาวไปตลอดไหมเราอยากจะเป็นอย่างนั้นแต่ร่างกายเรามันไม่ฟังเรามันคืออนัตตาคือมันเป็นของที่ไม่สามารถสั่งได้เราไม่อยากให้แก่มันก็แก่เราไม่อยากให้เจ็บป่วยมันก็ป่วยมันก็เจ็บเราไม่อยากตายมันก็ตายเพราะมันไม่ฟังเรานี่คืออนัตตานะคุณโยม